EP 443 มีคนมาว่าเราเป็นผีปอบฝ่ายมืดนั้นน่ายินดีนะ ถาม มีคุรุอาจารย์ใหญ่เขาบอกว่า หนูเป็นผีปอบค่ะ เขาไล่ออกจากกลุ่มสนทนาธรรม พี่นพจะกลัวหนูไหมคะ ตอบ ถ้ารู้ว่าเป็นผีปอบ จะรีบกระโดดกอดผี หอมฟอดใหญ่เลยจ้า หากมีคุรุอาจารย์ใหญ่โตที่ไหนมากล่าวอ้าง ว่าเห็นโน่นเห็นนี่ เห็นว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มาว่าเราเป็นผีหาซาตาน ผีปอบ ผีขนุน ผีห่า ผีโพลง ฝ่ายมืดฝ่ายมาร ก็จิตเขาเป็นผีเองนะสิ ผีเห็นผีเขาเลยตกกระจายตัวเอง เขาแค่ต้องการอยากเป็นคนพิเศษ วิเศษเหนือใครๆ เพราะเขาเคยมีปมเบื้องลึก แค่อยากเป็นคนสำคัญ ให้คนอื่นเคารพและเห็นคุณค่า มองเห็นเขาบ้างก็เท่านั้น จิตใต้สำนึกจึงกระทำออกมาแบบไม่รู้ตัว คือการกดข่มคนอื่น ได้สอนคนอื่นมันได้ความภาคภูมิใจ ฉันมีความสุขมากหากฉันพูดอะไรออกไป แล้วมีคนเชื่อฉัน เคารพฉัน ใครขัดแย้งกับฉัน ฉันจะทำลายคนคนนั้นซะ กดคนอื่นสักหน่อย เพื่อให้ตนเองมีค่าดูสูงขึ้นสักนิด เพื่อได้ชื่อว่าเป็นผู้เสียสละทางโลก แล้วมายึดทางธรรม มันจะต่างอะไรกันล่ะ เขาแค่พยายามชูมือชูไม้ มองเห็นฉันหน่อย ฉันอยากเป็นคนสำคัญ เพียงโหยหาความรักบ้างก็เท่านั้น อย่าไปเล่นเกมไปตามเขาเลย สำคัญที่สุดคือตัวเรา อย่าได้ไปเชื่อคำกล่าวอ้างใดๆ ให้รู้สึกด้อยค่า ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กตัวน้อยใดๆลงไปเลย จิตเขาเองเพียงหลอกจิตตนเอง เขาก็ต้องเรียนรู้ขั้นตอนการยกระดับจิตของเขาเช่นกันนะ วันใดเขามองทุกคน ทุกสรรพสิ่งเป็นพระเจ้า เป็นฉัน I am ได้จริงแล้วนั่นล่ะ เขาจึงเป็นครูรู้ได้จริงๆ ผมก็โดน ครูรู้ใหญ่นายโตบอกว่า เป็นฝ่ายมืดตัวใหญ่สลายครั้งครา ทำไมผมมองเขาเป็นพระพุทธะล่ะ เพราะใจผมเป็นเช่นนั้น ดอกไม้ไม่ได้สวย ใจเราสวยจึงมองทุกสิ่งสวยงามตามจิตเป็นเช่นนั้น หากอาจารย์ไหนกล่าวอ้างเช่นนี้ เราก็พอรู้แล้วว่า ระดับจิตเขาแค่ 4D อยู่ เพราะจิตเขาตอกย้ำจดจ่ออยู่แต่เรื่องพวกนี้ ตายไปจิตก็สร้างดินแดนมิติสี่ให้เขา ทั้งหมดที่เขาปฏิบัติมา มันยังเป็นเพียงเทพ พรหม ผี จิตต่างดาวมิติสี่ วนเวียนใน 31 ภพภูมิอยู่ เราอยากจะไปมิติสี่หรือมิติห้าก็เลือกได้เลย ก็ในใจเขามีการจดจ่อตอกย้ำ ถึงความแบ่งแยกในของดำคูณใส ผีห่าซาตานอยู่ฝ่ายมืดฝ่ายแสงอยู่เท่านั้นเอง เรายังไปเรียกเขาว่าอาจารย์ได้อีกกันนั้นหรือ ดีแล้ว ได้ฉีกหน้ากากโฉมหน้าตัวจริงของเขา ว่าเขาเป็นอย่างไร นี่มันเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง หรือที่ได้เห็นธาตุแท้ของคนนะ ที่เขาหลอกลวงคนมากมาย บัดนี้ได้เปิดเผยตัวเองแล้ว ไม่ต้องเหนื่อยยากตามหาว่าเขาเป็นของจริงหรือไม่จริง เขาเป็นผู้ตรงต่อสัจจะหรือไม่ หรือแค่จำเก่ง พูดเก่ง โน้มน้าวเก่ง หลุดจากกรรมเข้าคืนสู่อิสระแห่งจิตภายในตนเองได้แล้วนะ เข้ามาสู่ครูที่ใหญ่ที่สุด Higher Self ที่อยู่ภายในใจเราได้เลย เรา I am ไม่เคยด้อยค่าตัวเราเองเลย มีแต่ผู้ที่ยังไม่แจ้งตื่นในการเป็นเรา เขาจึงไม่สามารถพูดและเข้าถึงคำนี้ได้ เรา ฉัน และเธอ มีแต่จะร่วมสร้างสรรค์ สร้างเพียรเพิ่มศักยภาพแห่งเรา แผ่ขยายจิตแห่งแสง สู่อนันตจักรวาลทั้งปวง ไหนเลยจะลดค่าให้เป็นผีปอบผีขโมย แต่ผีทุกตัวทุกตนทุกสรรพสิ่งก็คือฉันเองนะ มีสิ่งไหนที่พระเจ้าแห่งฉัน ไม่ปรากฏสถิตอยู่ได้ล่ะ ก็มันไม่มีนะสิ อย่าเพิ่งลดค่าตนเอง แห่งความเป็นพระเจ้า God ให้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นอีกเลย ไม่อย่างนั้นเราเองก็จะรู้สึกตกเป็นเหยื่อของตนเอง และจะจมอยู่กับสังสารวัฏเช่นนี้ต่อไป และต่อไป ตื่นเถิดลูกรักของฉัน เธอคือพระเจ้าน้อยๆ ที่ฉันรักมากที่สุด สัมผัสฉันให้ได้เถิด ฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้ เธอยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจจินตนาการได้ถึง โปรดอิ่มเต็ม และวางใจในทุกเรื่องราวเถิด ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 25 มีนาคม 2024